มองหน้าหยังบ่เคยเห็นคนจริง
เอาเคยเห็นอยู่แต่ข่อยบ่คิดว่าเจ้าสิมาน้ำหมู่
ว้ายบักโจรสละ บักโจรข้ามนุษย์
จังไหนจะวางสั่นบึง
เอาไปให้ประกันกูเนี่ย ให้เอาเงินห้าแสนเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
กูบ่ตายแล้ว
กูอยากได้เงิน
มาบอกให้ข่อยเครียดหลายเถอะ พี่น้องลอยเฮาเฮ็ดประกันปีนั้นเป็นตาตายหลายหลายไข่เศร้าบ่เป็น เสียเงินประกันเอาเงินมากันเล่าตายว่าสิได้ห้าแสนพนวาเสียแต่ละเดือนนี่เดือนละหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวนี้สิบกว่าปีแล้วเฮ็ดประกันมานี่บ่ไอจ้าเถื่อ คันเป็นตายเดี๋ยวนี้ก็ลุดทุนได้เลยเนี่ย
มันก็รู้ขึ้นตัวถ้ากูตายไปนี่แค่ใช้ฟ้องไปค่าของมันสองแสนแล้ว มึงไปผู้นำรับลงดวงวิญญาณกูมึงจะเอาสองแสน มึงจะเอาหลายแมงแท้ เต้ยคนเดียวก็บ่ได้เต้ย
เอาจะบ่บอกไปทั่วเทบ่ให้เกียรติผมแหน่พี่น้องผมหลายก็ดอก ผมเป็นหัวหน้านี่ที่แรกข่อยว่าสิบ่ให้เจ้ามาน้ำหมู่เด้ปีนี้ข่อยว่าเจ้าเฒ่า
หัวหน้ากระตั้งเลยว่าเป็นหัวคอกู ปากขึ้นปากขึ้นมากันว่าแต่ถ้าเขาเป็นหัวหน้าหัวหน้า ถ้าเขามีลูกน้องมึงจะเป็นหัวหน้าบ่ เอ้ไอ้สัตว์เนี่ย บักทีโกงเลย พ่วงปากขึ้นว่าปีนี้สิบ่หาการตัวหยังอันบ่มีงานอยู่บ่มีงานอยู่ มึงเป็นหยังให้กูหน่อยกูปีแท้ พี่กายกูให้หกร้อยยี่สิบปีนี้ให้กูหกร้อยกว่า ไปมันไปไหน
ที่ปอบที่แท้ดีข้าวเจ้าว่าติเขาพี่ปอบ ฮะ
ผมมีไขภาพได้หรอก
เด็กน้อย จูงจมูกเจ้าที่
กูว่าออกจากใจจริงความจริงกูว่าความจริงกูตัวไหนว่าเป็นตั้งหัวหน้ามากี่กูเอ้ย บาทถ้ากูเบิกเงินแกสองหมื่นสิไปซื้อกล้วยของไอ้ ปากกาเพชรมาผ้านะ เพชรมาผ้าพองข้ามบ่เบิกกับคุ้มเนี่ยเขาเอา ให้เขาไปเฮ็ดนา มักมักเพชรมาผ้าสิ มึงอย่ามึงอย่ามามาถูกน้องนะ มึงอย่ามาถูกน้องนะ บักทีกอง ตั้งแต่ท้องนะคอยไปจำคอยไปจำลงจำนำอย่าเอาไปจำลงจำนำเพราะมันมีดอก ท้องกูบาทนึงเอาไปกูหมื่นหก บาทถ้ากูจะมาได้แล้วหกหมื่น
หกหมื่น
บักจับเลย
หกหมื่นเดี๋ยวนี้ทองมันบาทละหกหมื่นอันพี่น้องที่ว่าเข้าใจบอกไม่คือไม่
อันความจริงนะพี่น้องความจริงนะผมว่าเราความเลยเด้
ปีนั้นเพิ่นเอาทองมาจำเพิ่นมาลาไม่พอเอาเงินไปใส่หนี้ธกสในว่าสั่นปีนั้นเขาจำกันกับสิหมื่นห้าหมื่นหกนี่นะผมก็เลยให้ผมว่าเอาก็เป็นอย่างดอกเอาเอาเอาคิดดอกคิดอย่างเด้อแต่ว่าเจ้ามีเงินยามใดเจ้ามาไทยว่าสั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยสิมาไทยผมก็เลยว่าทองเดียวนี้มันหกหมื่นเจ้ามีเงินหกหมื่นยามใดเจ้ามาเอาทองเจ้าไปเลยผมเลยวางสิผู้ใดโกงไผเอาพี่น้องพิจารณ เบิ่ง
พี่น้อง ท่านยายหวึ่งเว้าถือขอเสียงหน่อยจ้า ไม่ได้หมาหรอว่าห้อง
ปาดโธ มึงจะมาดูถูกกูเด้อพี่น้องกูหลายผู้สาวเก่ากูทั้งหลายได้หมดเลย
พูดร้องเนื้อเสือกับขี่โกง
ที่มาหามาห้องขี่โกงเอาเปรียบลูกน้องพี่น้อง ท้องมันก็ต้องคิดตามราคาปัจจุบันแม่นบ่ บ่ได้เอากำไรเด้คันคิดว่าสิมา คันคิดว่าสิมาไทยหมื่นหกนี่ก็ไปขายก็ได้หลายกว่านั้น คันคิดว่าผู้ใดบอยศิริชัยเว้าว่าบอยศิริชัยเว้าถือขอเสียงดังๆแน่
อยากอายหมาบ่ บักสมองกูอ่ะ กูเว้าความจริงมึงเว้าความเท็จ แลกคุก อย่าเลย มองหน้าหยัง มันก็ไม่พอ ผู้ตัวสี